The Rsiam Presented by HILUX REVO สนับสนุนหลักโดย HILUX REVO ร่วมด้วย
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพบกับผมวีเจจ๊อบจี้ครับผม
และผมวีเจเก่งกี้ครับ
และนี่คือปฏิบัติการทั่วไทยที่ตามหาศิลปินหน้าใหม่สู่สังกัดค่ายเพลงอาร์สยามใน The Rsiam Presented by Hilux Revo
ไฮลักซ์รีโว
และวันนี้นะฮะเราก็ยังอยู่กันที่ศูนย์การค้าโรบินสันสุพรรณบุรีนะฮะ
แน
ก็เป็นสถาน่ที่ครับที่เราจะใช้การประกวดนะฮะในรอบแสดงสดนั่นเอง
ครับ
แล้วก็ที่ผ่านมานะเราก็ได้เห็นหนุ่มก๊อตนะฮะ
ฮะ
จากทีมของกุ้งสุธิราชและวิรดา วงศ์เทวัญ
ครับ
สุดยอดเลยนะครับ แล้วก็คุณ FM นั่นเอง จากทีมของสองสาวบลูเบอร์รี่น้ำเสียงนี่ต้องบอกว่าสุดยอดอะกินกันไม่ลงอะสองคนเนี้ย
โอ้โห งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในงานดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเทรนเนอร์เขามีการเตรียมตัวให้กับนักร้องยังไงกันบ้างครับ
ครับผมตามไปเลย
ไป
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ลุยเข้าไปในงาน The Rsiam Presented by Hilux Revo กันครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศก็คึกคักมาก ๆ เลยนะครับ เพราะพี่น้องชาวสุพรรณบุรีให้ความสนใจกันอย่างท่วมท้นเลยนะครับ และตอนนี้เทรนเนอร์แต่ละท่านก็กำลัง train นักร้องในทีมของตัวเอง ส่วนวันนี้จะมีนักร้องท่านใดมาแสดงให้เราได้ชมกัน และเขาเป็นใครมาจากไหนนั้น เอาเป็นว่าเราไปพบกับพวกเขากันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ผมชัยชนะบุญมาครับชื่อเล่นชื่อป๊อตครับผม
และนี่คือหนุ่มป๊อตนายชัยชนะบุญมา หนุ่มเลือดอีสานอาชีพขายประกันจากจังหวัดบึงกาฬนั่นเองครับ
ผมมองว่าการร้องเพลงกับการเป็นตัวแทนประกันชีวิตไปด้วยกันได้ ผมเปิดใจลูกค้าด้วยเสียงเพลง พี่สนับสนุนผมหน่อยนะครับ พี่อย่าให้โอกาสผมหน่อย อย่างน้อยพี่สนับสนุนผม พี่ได้ความคุ้มครองไป ที่สำคัญพี่ได้ตัวแทนเป็นนักร้อง ไม่ธรรมดานะพี่
เฮาแทนความรู้สึกใส่ acting น้ำจากหน่อย อย่ามองมอนิเตอร์ อย่ามองเหรียญบาทข้างล่าง อย่ามอง ส่งความรู้สึกไปที่คุณผู้ชมทั้งหมด
พี่เขาเป็นกันเองอ่ะ เหมือนแบบเป็นพี่เป็นน้องอ่ะ แกคุยอีสานก็เอ้ยเป็นยังไงน้องสบายดีเนาะร้องเพลงม่วนรู้สึกสนิทเลยอะพี่มันเหมือนแบบไม่ใช่พี่เขาอยู่บนดวงดาวแล้วเรามาคุยกับเขาแบบห่างไกลข้อเสียของผมคือในการฝึกร้องคือผมประมาทเวทีไปหน่อย อย่ามองในพื้นเวลาผมร้องเพลงผมมองพื้นนะแกบอกให้มองผู้ชม มองกรรมการใช่ครับใช่เลยแกคอมเมนต์ถูกเลย ผมก็จะปรับปรุงแล้วก็ทำให้ดีขึ้น
แม่เอาละครับ ได้รู้จักหนุ่มป๊อตลูกทีมของลูลู่-ลาล่า อาร์ สยามกันไปแล้ว มาที่ลูกทีมของสองสาวบลูเบอร์รี่อาร์สยามกันบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววรนันท์จันติบุตรค่ะ
และนี่คือน้องแอน นางสาววรนันท์จันติบุตร สาวอีสานจากจังหวัดร้อยเอ็ด จบการศึกษาสาขาประถมศึกษาจากมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัยครับ
เกือบพันคนนะคะก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ตกใจแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ เราก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบอาสยาม แล้วก็อยากจะใช้นามสกุลอาสยาม อยากจะเป็น นักร้องในค่ายอาสยาม
<laughs>
ตอนเนี้ยแอนร้องดีแล้วแอนร้องดีแล้วแต่ว่าหนู
โยกลำแต่ว่าหนูไม่ต้องหันหน้านะหนูก็ลำลำลำเสร็จใช่แต่พอหนูจะขึ้นท่อนร้องอ่ะหนูค่อยหมุนมาแล้วหนูก็ค่อยแต่หนูยืนนิ่งๆร้องไปก่อนนะ
ลำ ลำอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้จบค่อยๆเดินออกมานิดหน่อยนิดหน่อยแล้วค่อยถึงตรงนี้ก็ได้
ค่อยเดิน
พี่ออมกับพี่หนูเล็กนะคะ เคยเจอแต่ในทีวีค่ะ ไม่เคยเจอตัวจริงวันนี้สวยมากค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆบลูเบอร์รี่นะคะ ที่มาเป็นเทรนเนอร์ให้หนูมาสอนหนูนะคะ จากที่เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งก็วันนี้นะคะ หนูก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด
แม่ได้ยินอย่างนี้เทรนเนอร์บลูเบอรี่อาร์สยามก็คงจะยิ้มไม่หุบเลยละครับ เอาเป็นว่าในช่วงนี้ก็ใกล้เวลาที่ต้องโชว์แสดงสดกันแล้วนะครับ งานใหญ่ขนาดนี้ยังไงก็ต้องขอจัดเต็ม ขอหล่อขอสวยกันบ้างนะครับ
สวัสดีครับป๊อตเองครับผมจำป๊อตได้ไหมครับ สวัสดีครับตอนนี้โอ้โหแต่งตัวหน้าส่งเสื้อผ้าหน้าผมเป็นไงครับตอนนี้หล่อไหมครับก็ถ้าเกิดกลับบ้านนี่แม่คงจำผมไม่ได้เลยครับยักษ์ลักษณะนี้ตอนนี้ก็เครื่องทุกอย่างครบแล้วเหลือแต่เสียงเพลงแล้วก็กำลังใจจากทุกๆคนนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
แม่มั่นใจเต็มที่สักขนาดนี้ แล้วก็ใกล้ที่จะขึ้นโชว์แล้ว ยังไงก็ต้องไปขอกำลังใจจากเทรนเนอร์ตัวเองสักหน่อยแล้วนะครับ หนุ่มป๊อตครับ
รอบ่ล่ะ คักบอ คักอยู่เลย ตื่นเต้นไหม
ตอนนี้ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นครับผมแต่พอได้พี่ๆเข้ามาคุยเข้ามาให้กำลังใจผมว่าตอนนี้ผมโอเคมากๆเลยครับเต็มร้อยครับ สวัสดีครับผมปอชัยชนะครับผม บ่ขออย่างไรครับมื้อนี้ ขอซิดแค่คิดฮอดกับพ่อครับ น้ำมันไหลออกตา สิห้ามก็คงบ่ได้ ยืดอกรับความเสียใจ เพราะอายมันบ่มีกิน หากเจ้าหมดหัวใจ ทำได้แค่มองตีนสินจำต้องก้มหน้ามองดิน ให้ใจมันกินน้ำตา เหงา กะหูอยู่ดอก เจ็บยังพอทนได้ อย่ากลัวเลยนะหัวใจ สิเป็นจังใดก็ให้อดเอา ไปดีเถิดแฟนของอายสุขสำบายจงมีแก่เจ้า ระหว่างความหักสองเฮา เมื่ออยู่กับเขาเจ้าลืมอายสา
เคยประกวดอะไรแบบที่ผ่านมาเนี่ยแบบที่เราจำได้
อ๋อ ก็มีอยู่รายการหนึ่งครับ ก็ไปประกวดก็ติด10คนสุดท้ายเหมือนกันครับ ทางที่จัดขึ้นก็เรียกเซ็นสัญญาอะไรอย่างเงี้ย
เซ็นสัญญา
ให้เซ็นสัญญาเลย
ครับเซ็น
แล้วเราเซ็นเอาเซ็นแล้วป่ะฮะเนี่ย
ยังไม่เซ็นครับ
อ๋อทำไมถึงไม่เซ็น
ในความฝันลึกๆของผมก็คือถ้าเกิดได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่หรือจากทางค่ายจริงๆ คือความฝันของผมก็อยากถ้าหากท่านเมตตานะครับ ผมก็อยากเป็นก็คือใช้นามสกุลของอาสยามครับ
โอ้ คือเลือกที่จะไม่เซ็นที่อื่น เพราะเลือกที่จะอยู่อาสยาม
ใช่แล้ว
เป็นไงล่ะครับสำหรับหนุ่มป๊อตลูกทีมจากทีมของลูลู่-ลาล่า อาร์สยาม ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ มาแนวอีสานอย่างนี้สองสาวบลูเบอรี่อาร์สยามไม่ยอมอยู่แล้ว ขอจัดเต็มให้น้องแอน ลูกทีมของตัวเองกันสักหน่อยแล้วล่ะครับ
สวัสดีค่ะจำแอนได้ไหมคะ พอไปส่องกระจกนะคะ เฮ้ยตกใจ มันตัวเองเหรอเนี่ยจำไม่ได้เลยค่ะ เปลี่ยนไปมาก สวยค่ะ สวยชอบค่ะ เสียงหนูเนี่ยเต็มที่อยู่แล้วค่ะ พอมาเจอชุดแบบนี้ เต็มที่มากๆค่ะ สู้ๆค่ะ
แม่สวยซะขนาดนี้ก็ไม่รู้ว่าเทรนเนอร์สองสาวบลูเบอรี่อาร์สยาม จะจำลูกทีมตัวเองได้ไหมเนี่ย
สวยมาก
สวยมาก
เปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนสไตล์เลย เป็นคนละคนเลยค่ะ
แบบบอกแล้วว่าทีมพี่เนี่ย แฟชั่นต้องมา
พี่ๆสองคนเป็นกำลังใจให้กับหนูนะ
ใช่
สู้นะลูก
ค่ะ
สู้ไหม
สู้ๆค่ะ สู้เต็มที่แน่นอนค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ ลายัง หักเขาสันบ่อาย คนที่เขาทำลายอายยังเว้า กับเขาต่อ เขาหลอกอายแม่นบ่เป็นอย่างน้อเต้าคง ไปโทษเว้าให้ทุกข์ใจ อาย ลุกขึ้นมาก่อนน้ำกันได้นะคะ ทุ่มเทแค่ไหนไม่เห็นเขาแค่สักทีเขาไปได้ดีกับคนละที่บ่เป็นอาย อายทำดีแล้วทั้งทุ่มสุดตัวหัวใจ น้องห่วงเลยลายเห็นอายต้องแค่แต่เขา ดูแลเจ้าของแน่อายดูแลเจ้าของแน่อายกินเขาหลายๆยังมีน้องเป็นหมู่เงินเสือสุรามาเสือน้ำเต้าหู ยิ้มสู่อย่าไปเหงาอยากเห็นพี่ชายและสดใสคือเก่าบ่อึดตกสาวที่รอให้อายมองให้ฮักเจ้าของแน่เด้ออาย แน่เด้อ อาย
ชอบร้องเพลงหมอลำใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ฮักเจ้าของเนี่ยเด้อไอ้เนี่ยถ้าร้องเป็นภาษากลางได้ไหมเพราะนี่มาที่สุพรรณ
เอาจากน้อยนะคะเนาะ
ครับ
ลายัง รักเขาอยู่เหรอพี่ ไปโทษว่าโอ้เนี่ยเห็นบอกตกอีสานจอย
ไปโทร
กันยังว่า
ผมเพิ่งรู้นะครับว่าคำว่าว่าวของอีสานแปลมาเป็นกลางก็คือว่าวนั่นเอง
จะบ้าเหรอน้องเขาหลุด
โอ้โหแต่ละคนนี่น่าจับตามองมากกินกันไม่ลงจริง
เรามาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้เข้ารอบ 3 คนนะฮะที่เข้าไปชิงชนะเลิศกัน ยังไงต้องช่วยกันลุ้นนะครับ
ถูกต้องเลยนะ อย่าลืมนะรักใครปลื้มใครนะก็เชียร์กันได้นะฮะกับ The Rsiam Presented by Hilux Revo
วันนี้หมดเวลาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราสองคนต้องลากันไปก่อนแล้วครับ
เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนหลักโดย Hilux Revo ร่วมด้วย The Rsiam Presented by Hilux Revo.